เป็นครั้งแรกเอวาไม่เคยทำส้มตำในชีวิตเลยตอนนี้
ไม่เคยตำส้มตำในประเด็นคืนนี้นะครับ แล้วครั้งล่าสุดที่กินกี่ปีแล้วครับหนู
น่าจะแบบเกิน10
เขาไม่ได้กินมา10 ปี และเขากำลังทำให้เรากิน
อร่อยไหมทำไมเขาเคี้ยวดูอร่อย อร่อยเฉย
ได้
ใจเปาะว่ะนี่ใจเปาะ
ใจผม เอาใจมันเริ่มลดไปเรื่อยเรื่อย
นี่อยากจีบหนูจริงปะเนี่ยจีบหนูจริงปะเนี่ยเองก็ต้องกินได้ดิอากงบอกเราทำอะไรเราต้องภูมิใจ
เยอะก็ดีเยอะก็ดีเออเออ
ฝากกดติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังไม่กดอีกเหรอ โห ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sunflow Ava
เอวา ก็วันนี้นะคะ เอวามาที่ไหนคะพี่เนตอนนี้หนูอยู่ที่ไหน
จำไม่ได้แล้วตอนนี้เราอยู่จังหวัดมุกดาหาร
สมุทรสงคราม
ไม่
ไม่ใช่ มุกดาหารคนทุกคนเลย
อ่ะแล้วมุกดาหารอยู่ภาคอะไรครับ
อีสาน
ถูกก่อนเรามาครั้งแรกเอวานึกว่ามุกดาหารคือภาคใต้ได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วเรารู้มันคือภาคอีสาน
ก็แม่นแล้วหลายวันนี้คอยสิทำส้มตำปะปะยะปอกปอก ให้ทุกคนได้กิน
เออ
ให้ไอได้กินบอแซบอีหลีบอ
โอ้ เอ้ยขอบใจเด้อ
เออ <laughs> วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดมิสเตอร์มารวยนะคะ แต่ว่ามาแล้วพี่เนทก็จะจน เพราะเราจะให้พี่เนทซื้อของให้ พี่เนทก็จะมิสเตอร์มาจน
ผมอาจจะจนเพราะซื้อของเยอะแต่ว่าผมจะรวยในความรักเพราะ ได้ซื้อให้เอวา
อ๋อเขามีมุกทุกคลิปแบบทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปทำส้มตำกันค่ะ ก็เป็นครั้งแรกวันไม่เคยทำส้มตำในชีวิตเลยตอนนี้
ไม่เคยตำส้มตำในชีวิต
ใช่ตอนนี้หน้าจูนก็คือแบบอุ้ยจูนจะต้องกินจริงๆหรอก็คือทีมพี่เนททุกคนจะต้องกินนะคะรวมถึงผู้จัดการเอวาด้วย
แล้ว
ไม่มีทางเลือกในชีวิต
ถ้างั้นเราเดินเข้าไปหาสักร้านหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตแล้วก็เหมาทางร้านเลยแล้วก็ทำเลยหนู
โอเค มาดูกันว่าจะแซ่บอีหลีแล้วจะกินได้บอ เรียนรู้จากที่ตังโอใช่ไหมตังโอสวยๆที่ตังโอก็คือ
เจ้าของร้านตำยำนางรำ
ใช่ ตำยำนางรำนะคะ ก็มากินได้นะคะ ที่ร้านมิสเตอร์มารวยนะคะ ก็ตอนนี้ดูวิธีก่อนค่ะ จะได้แบบโกงนิดนึง แอบโกง
สวัสดีครับแม่ค้า
Hello, can you speak Thai?
อ่า
Do you speak English or Thai?
ไม่ ใช่ครับ
อ๋อ พูดไทยได้เหรอคะ
ได้ เอาตำมะฮุ่งใส่ปลาแดก
ฮะ
เอาส้มตำครับ
โอเค
เอาตำมั่วครับตำมั่วซั่ว
ตำมั่วๆนะ
ก็คือแล้วแต่แม่ค้า
อย่างแรกนะคะ เราจะใส่พริก อันนี้ให้พี่เนทกินใช่ไหม พี่เนทไม่กินพริกเยอะ กี่เม็ดอะ สาม
เอาใจดีครับหนู
โอเคได้ปกติหนูต้องกินเหมือนกัน น้ำตาลปี๊บ โอเค เอาเพิ่ม เพราะว่าชอบหวาน มะเขือเทศ I don't remember.
บอกเลย บอกคนดูว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้
บอกสิ่งที่คิดอยู่
ปลาแดกไว้ กำลังคิดว่าจะใส่อะไรต่อ ใส่อันนี้แล้วกัน น้ำตาล
ใส่อันนี้แล้วกัน
ใส่เลยค่ะ เกลือหรือน้ำตาลไม่รู้
อ้าวเกลือและน้ำตาลหนู
น้ำตาล น้ำตาล หนูจำหน้าตาน้ำตาลได้จะไม่เหมือนเกลือ น้ำตาลอันนี้ด้วย สีสวยจะได้สีสวยๆ จะได้สีสวยๆ เขาเรียกว่าอะไรคะ ปูมีสี่ขา ปูเสฉวน ไม่รู้ ปูดำ I don't know ปูแสม
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปด้วย อร่อยแน่บอกเลย
โอ้ยเสียงตามเพราะมาก
ประเด็นคืนนี้นะครับ เอวาไม่ชอบส้มตำ แล้วครั้งล่าสุดที่กินกี่ปีแล้วครับหนู
น่าจะตอนที่หนูอยู่บ้านเก่าเลยค่ะ
โอ้
น่าจะแบบเกิน10เพราะว่าตอนนั้นคือพี่ยอมเอิญชอบกินส้มตำมากแต่เอวาไม่ชอบ แล้วก็แบบพี่หยอมชอบไปกินกับแม่บ้านในห้องครัว แล้วมากินไม่เป็นแบบนี้ก็แบบพี่หยอมกินมันแซ่บไงเราเห็นคนอื่นกินมันน่ากิน แล้วพอเรากินแล้วแบบมันไม่อร่อย คือไม่กินผักค่ะ
ก็คือเขาไม่ได้กินมา10 ปี และเขากำลังทำให้เรากิน แต่ โอ้เขาใส่ปลาแดก เขาใส่ปลาร้า
ใส่อันนี้ด้วย
ผมแค่เห็น ขอโทษคนที่ชอบปลาร้านะแต่ผมไม่ชอบ ขอโทษนะ ผมรู้หลายคนชอบแต่ผมไม่ชอบ
หอยแครง อะไรนะคะ ไม่ต้องลวก ไม่ต้องลวก ไม่ต้องลวกหนูเห็นพี่เขาต้องลวกด้วยเหรอ พี่เขาลวกแล้ว พี่ลวกหมดแล้วใช่ไหม ส้มตำปะปะยาปักปักอินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์ก็อยากจะ go inter กับเธอสักหน่อย
น่ากินจนบอกไม่ถูกเลยหน้านี้อะ
เละเลย
โอ้โหแป๊บนึงดูเสื้อดูเสื้อเอวา ดูโชว์ เละเลย
เอวาจับปากกาค่ะลูก หอม
โอ้ น่ากินอยู่นะ
น่ากินอยู่นะทุกคน
น่ากินนะ
น่ากินก็ให้ผู้หญิงกินไปเลย
อ้าวบอกก็ต้องกินด้วยสิคะ
อ้าวพี่เน น้องทำเลยนะพี่เน
ใช่เอวาทำเด้อ
พอครับหนู
เหมือนอาหารมิชลินที่ต้องมีแบบ โอเคค่ะ เอามะนาวด้วย บอกแล้วเหมือนซอฟต์แวร์ ไม่ นี่นะคะ นี่คือ MasterChef Thailand Season 20มีคนแข่งคนเดียวคือหนู เพราะฉะนั้นถ้าหนูแพ้หนูก็ชนะอยู่ดี Doesn't matter ก็คือ
ใช่
อันนี้นะคะ บอกก่อนว่าเป็นความตั้งใจมาชื่อส้มตำเมนูนี้ว่าอีสาน from หมู่บ้านเฮา my heart
อ๋อ
ก็คือตั้งใจทำให้ทุกคนเลยจากความรักที่มีให้ทุกคนทั้งหมดในระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมา
อ๋อ
ผมจะบอกเมื่อกี้หน้าบอลแบบ
ต้องบอกก่อนมีอะไรบ้างหนึ่งมีปูปลาร้านะคะ มีปูเสฉวนเอ้ยไม่ใช่
โอเคสวน
เขาเรียกว่าปูอะไรนะปูสะแหม มีกุ้งดิบ มีหอยแครงมีเม็ดกระถิน มีฟัก right
ฟักไร
ไม้
อะไรสิคะ
หน่อไม้อันนั้นหน่อไม้
บวชผัดบวช
ถั่วฝักยาว
ผัดบวชด้วย
ถั่วฝักยาว
โอเคหนูไม่ค่อยรู้เรื่องผัก
แป๊บนึงมีพริก
มีพริก
มีมะละกอยังไม่ได้พูดมะละกอ
แล้วก็มีชูรส
มีชูรสเป็น5ช้อน
มีปลาร้าด้วยหลายช้อน
หนึ่งตู้คอนเทนเนอร์
แล้ว
ไม่ได้ใส่ชูรสเลยใส่แค่ปลาร้าอย่างเดียว
ที่พี่คิดว่า
ปลาร้า2ช้อนอ๋อนั่นเหรอ ไม่แต่มันหน้าตาเหมือนน้ำตาล
ผมร่วงแล้วแหละ
น้ำตาลอะไรมาเป็นเกล็ดหนาอย่างนี้
ที่สำคัญเขาบอกว่าจากใจ
เขาใช้
เราทำด้วยใจเราต้องการคำตอบจากใจเพื่อที่จานที่สองจะทำให้อร่อย
เอาจากใจจริง
มีจานที่สองด้วยเหรอมีจานที่สองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพ่อมีจานที่สองด้วยนะคะ
แล้วฝรั่งเขาจะมีคำพูดว่า never trust a skinny chef คืออย่าไว้ใจพ่อแม่ครัวที่ผอม
เพราะว่าเขาไม่ได้กินของตัวเอง
เพราะเขาไม่ได้กินของตัวเอง มาเพราะเขาทำด้วยใจ ผมก็จะกินด้วยใจ
โอเค อันนี้เอารอไว้เลยน้ำอ่ะ
รอไว้ในใจ
ปัญหาคือปกติตอนกินส้มตำ มันจะมีมะละกอเป็นหลักก็กินมะละกอแล้วก็มีส่วนผสมบ้างแต่อันนี้คือผมไม่รู้ควรจะกินอะไรถั่วฝักยาวหรือ
มะละกอไงข้างบนเอามะละกอเพิ่มไหมเดี๋ยวไปตัก หนูใส่มะละกอน้อยไปอะเพิ่งรู้จริงด้วย
เฮ้ย
คุณบอกคุณกินด้วยใจอ่ะคุณกินใจคุณนิดเดียวเอง
อันนี้ใจมีแค่นี้เหรอ
ใจเปาะว่ะนี่ใจเปาะ
ใจเปาะ
ใจผม
ระวังเปลือกหอยนะ
ใช่
เอาใจมันเริ่มลดไปเรื่อยเรื่อย
นี่อย่าจีบหนูจริงปะเนี่ยจีบหนูจริงปะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าใจเปาะดิ อย่าใจสออย่าใจเปาะ
ใจนี้ไม่เปาะมีแต่ใจสำหรับหนูครับ
ทำไมมันไม่น่ากินหรอ
เนี่ยอยากให้กล้องเห็นมากตีนเนี่ยมันจิกอยู่อย่างเงี้ย
ทำไมไม่ได้กินเหรอ
อ่ะถ้าพูดถึงภาพลักษณ์นะไม่เกี่ยวรสชาตินะ เต็ม10เพราะว่ามันสวยมีหลากหลายนะครับ
มีหลายสีหนูเลือกเองให้หลายสี
แดงเขียวเหลืองดำ
มีม่วงด้วย
อาหารไม่ควรมีสีดำ
มา พร้อม 1 2
อร่อยไหม ทำไมเขาเคี้ยวดูอร่อยอร่อยเฉย
ได้
เฮ้ย
แสดงว่าเหลือซดน้ำ แสดงว่าเหลือซดน้ำ
เอ้า ผมกินไปแล้ว
เอามีใจแค่นั้นเหรอ
เฮ้ยใจเยอะใจเยอะ
ตอนนี้ดูขี้แตก
ทำไมกินแต่มะละกอล่ะ
ผมกินแค่นี้เพราะถ้าผมกินมากกว่านี้จะไม่เหลือสำหรับกรรมการท่านอื่น
อ๋อจริงจริงจริง
ต้องให้ทุกคนลองกินและให้คะแนนด้วย
ใช่เริ่มจากพี่ชาร์ปเลย
เอา มา
มืออย่าสั่น
สั่นนะ เอ๊ะทำไมมือสั่นอ่ะ
เฮ้ยกลิ่นดีนะ
รู้ใส่ปลาร้า
หน้าตา ให้10 คะแนนเหมือนกัน
เข้าปากก่อน
กินก่อน
เฮ้ยกินกุ้งเลย
อันนั้นปูด้วย มือสั่นมือสั่น
พี่บอย บอยรีวิวของคือ
พ่อขา
ครั้งแรกเลยที่เข้ามาในช่องหนูด้วยพี่บอยนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นพี่บอยในช่องของเรา
แล้วบอยเขาถนัดในการรีวิวเพราะฉะนั้นคาดว่าจะได้มีรีวิวแบบละเอียดดีมากเลย
ทางกันต้องคำใหญ่ๆ
พี่บอยหนูไปเอามะละกอให้เพิ่มไหมหนู
ไม่เป็นไร
มะละกอมันหมดแล้ว
จริงๆอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าตำเกาเหลา เขาจะใส่มะละกอน้อย เขาจะใส่
ไม่ต้องใช้
มันจะได้ดูดซับน้ำไงจะได้รสชาติที่ดีขึ้น
ลองกิน
เอาลองดู
เอาลองเอาขนมจีนหน่อยนึง
เอ้ยไม่ต้องขนมจีนโอ้ใจเปาะวะกินมะละกอ ไม่ต้องขนมจีนนี่แต่รสชาติมันหาย
เอามะละกอ
หนูนั่งเฉยๆอย่าเหนื่อย
ไม่ต้อง
หอย
โอ้ยเราอ่ะ
เออรู้แล้วทำไมพี่ช้างมือสั่นอ่ะ
อยากกินเนี่ย
มือสั่นจริงๆตอนเนี้ย
อร่อยเฉย
ตาบอล
เอ้าทำไมกินแต่มะละกอ
ใจเปาะ
บอล
บอล
คำใหญ่ๆเลย
พร้อมกันไหมบอล
พร้อมกัน
พร้อมกันไหมบอลเดี๋ยวคำใหญ่ๆชน
อาเชีย
ไป อย่าคิดเยอะ
อย่าเกี่ยงกันสิ
1 2 3อร่อย
ก็บอาการเก็บอาการเก็บอาการ
อันนี้มะละกอทุกคนก็กินไปแบบมันเยอะแล้ว
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
เมื่อกี้ปอยกับจูนอ่ะเขาเป็นผู้หญิงเขาชอบกินแบบ
กินเส้น
ตำซั่ว
กินเส้น
ตำซั่วตำซั่ว ตำขนมจีน
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เนี่ยกลมกล่อมเลย
เอามานี่ยกมานี่เดี๋ยวกินเองไม่ต้องทำอะไรแล้วกินเอง ยิ่งทำยิ่ง
เย้ผู้หญิงสองคนของทีม mymatenate จูนี่แล้วก็พี่ปอยผู้จัดการเอวานะคะ
เพื่อความรักน้องนะคะ
มาค่ะ
เย้ชนกันด้วยกันไป
ไปทำไปไปทำไตก่อน
โอ้
เมื่อกี้เนาะบอกว่าอะไรนะชวนกันไม่ได้คำไปอ่ะตอนนี้กินเสร็จไปทำไตเลยแต่ตอนนี้
ไปฟอกไต
ปลาร้าอะไร
บอลลงไป
ปลื้มปิ่ม
จะไปทำไต
ทำไต
อร่อยอร่อย
อร่อยไม่ได้กินเลย
ทำใจ
ไม่เป็นไรของตัวเองก็ต้องกินได้ดิอากงบอกเราทำอะไรเราต้องภูมิใจ
ใช่
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่ากินเยอะเกิน
เยอะก็ดีเยอะก็ดีเออเออ
ทำไม
น้ำเน็ตอันนี้น้ำ
หนูกินส้มตำไม่เป็น
อันนี้
อะไรเลย
อันนี้ไม่ใช่มะละกอนะหนูกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไม่หนูกินน้ำส้มตำไม่เป็นมีคนมองหมดเลยเดี๋ยวร้านเขาดูไม่ดี
ไม่ เขาเข้าใจ
ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่กรรมการทุกคนจะมาบอกคะแนนของเอวาแล้วกับการทำส้มตำครั้งแรกในชีวิต ตอนนี้ลุ้นมากเลยเหมือนจะแบบจะได้แบบรางวัล Miss Universe เลยอะทุกคนแบบตื่นเต้นมาก and the winner is yay
ครับผมให้เอ้ยไม่ห้าหน้าตาดูดีครับ มันดูมีอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่มันแค่เค็มเค็มครับเค็ม
ต่อไปเอ็มครับ
ความจริงจากใจ
ให้7เห็นความตั้งใจในการทำครั้งแรกถ้าเค็มน้อยลงมาจะได้8เอ้ยต้องน้อยลงมาเยอะเลยอาจจะได้8
สำหรับพี่นะครับ จานนี้เลยพี่ให้นี่เลยให้9คะแนน
อยู่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เมื่อกี้พี่เขียนอันนี้กลับหัว พี่กลับหัว
ไม่
จริงจริงเขากำหัว
ไปเขียนเลข9เขียนเลข9เพราะว่า
เหตุผล
เพราะว่ารสชาติที่เอวาทำอ่ะค่อนข้างถูกปากพี่
กินเค็มขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ค่อนข้างกินเค็ม
โอ้ตายแล้วฟอกตายแล้ว
พี่ชายไปกินที่บ้านในโรงแรม
ไม่ใช่แต่พี่ไม่ได้กินน้ำเยอะไง ผมกินต่อนแล้วก็กินผมกินต่อนแล้วก็กินกุ้งเนี่ยมันพอดีกินต่อนมะละกอไงกับหอยกับอะไรเนี่ยไม่ได้กินน้ำเยอะก็เลยมันยังโอเคสำหรับผมอยู่
ชีวิตนี้ฟอกไตไปอีกรอบ
ไตไม่ได้ฟอกอยากฟอกใจอ่ะ
โอเคตาของเน้นนะครับก็คือที่บอกภายนอกไอ้สีกันวางจานเต็ม10เลยครับหนู สีหลากหลายมันสวย สำหรับรสชาติเน้นให้อันนี้
แสดงว่ากินได้
มี 8.5 ด้วย
เหตุผลเพราะว่า ผมกินแค่มะละกอกับถั่วฝักยาว
เหมือนกัน
เอ้า สองคนนี้ดีใจน้อยเนี่ยใจป้อเนี่ยใจป้อเนี่ย
และไม่ได้กินน้ำเยอะ
แต่พอดี
เช้าที่กิน
มันพอดี
คำที่กินอร่อย
ใช่จริง
รวมกันไม่แน่ใจ แต่คำที่ตัวเองกิน
ใช่
ได้อยู่ครับหนู
พี่
ของพี่บอยให้9
อย่า หนู แป๊บนึงตอนแรก
กด back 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 กด back
back อีก back อีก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 
อีกพี่บอยกี่หลายเส้น
กินหลายเส้น
no เอ้ยอันนี้ก็เลข5
ถ้าเกิดว่าครั้งแรกอ่ะได้เท่านี้โอเคแล้วนะเพราะว่าบางคนครั้งแรกเนี่ยกินไม่ได้เลย
พี่บอยมีร้านส้มตำของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพี่บอยให้5ผ่านถือว่าดีมากเพราะพี่บอยเป็นเชฟนะคะทุกคน
อันดับแรกเลยหนูต้องลิ้มรสชาติวัตถุดิบทุกอย่างเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่จะหาของให้หนูกินและหนูต้องชิมแล้วบอกถึงรสชาติของมัน โอเคไหม
ต่อของจูนให้7
ก็เห็นอยู่เพิ่งแก้เมื่อกี้เหมือนกัน
ไม่ได้แก้ไม่มีกดแบ็คอะไรเลยสักอย่าง ก็คืออร่อย แต่ว่าลดเค็มลงมาหรือส่วนผสมที่มันเป็นรสชาติที่มันทำให้เค็มอ่ะลดลงมาให้เยอะๆเลยมันจะอร่อยเลยแต่ก็ถือว่าโอเคเยี่ยม
คนสุดท้าย
9ค่ะ
พี่บอยคนถูกไล่ออกหรือเปล่าเอาความจริงมา
เอาจริงๆป่ะคือเราอ่ะไม่ได้กินส้มตำเรากินตัวขนมจีนแล้วมันคลุกกับน้ำขนมจีนมันจะช่วยทำให้เค็มน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็ออกมารสชาติค่อนข้างโอเค
ก็คือหนูคิดแล้วว่าด้วยเป็นของขวัญให้ทุกคนทุกคนที่ให้มากกว่า6คะแนนจะทำให้ทุกอันอันละห่อ แล้วก็เอาไว้กินที่โรงแรม
พี่อิ่มแล้ว
ไม่เป็นไรครับหนู เดี๋ยว
เราปิดคลิปเถอะ
เดี๋ยวพี่เล็กกินตรงนี้หมดก็อิ่มแล้ว
ใช่
มาดิ
กินได้คนให้9กินได้
ผมก็ให้ 8.5 มันก็อร่อยมันกินต่อนะ ผมกินไม่ได้หนู ผมกินกุ้งไม่ได้
ก็วันนี้นะคะเสร็จแล้วกับการทำส้มตำครั้งแรกในชีวิต ก็จะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ทำส้มตำครั้งแรกคือเราไม่เคยทำอาหารอะไรให้ทีมกินเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ให้แบบทุกคนได้มากินในวันนี้
ดีเลย
ก็จะบอกว่าสนุกมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะขอตัวก่อนเพราะว่าจะต้องทำอีกอันนึงแบบให้ทุกคนที่ได้ให้มากกว่า 6 คะแนนใส่กลับบ้านไปโรงแรม ใส่ถุงกลับบ้าน
กินแค่นี้ก็
ตอนนี้ดึกแล้วกับหนูต้องกลับโรงแรม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบทำใส่รวมๆกันเนี่ยเห็นไหมพี่เขารออยู่
แล้วถ้าว่าใครอยากจะมาลองกินที่ร้านส้มตำนี้
หัวมุม
ส้มตำตลาดมิสเตอร์รวยค่ะ
ตลาดหัวมุมของมุกดาหาร
มิสเตอร์รวย
ตลาดมารวย
อ๋อตลาดหัวมุมมิสเตอร์มารวยนะคะ มากินกันเยอะๆที่นี่ก็สนุกมากๆ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่มุกดาหารกันเยอะๆด้วยนะคะ ก็ปีกี้เพียงเท่านี้นะคะ ฝาก subscribe ให้ช่องเอวาด้วยเพราะถ้าถึงล้าน sub แล้วเราจะไปไหน
โดดร่มนะครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ I love you big much บ๊ายบาย <laughs>